เบ้นนำชัยจงโชคดี 3 2 1 ไป
ฟังเสียงก็ฮู้
อ่อนครับไปได้อ่อนครับ ไหลซะเนาะครับ
บัดนี้สิเสียเด้อบัดนี้ หาหางออกบ่ได้เด้อบัดนี้
อ่อนครับไปอ่อนครับ
อ่อนเด้อ
อ่อนยันตะไหลครับ
จะว่าบ่
แม่นครับไปอ่อนครับอ่อนครับ
สู้นะ
รอลุ้นกันไปครับ170ผ่านไป วนาซีแมนครับ วนาซีแมน นะครับ บ่เห็นแล้วครับ300ผ่านไปบ่ยังเห็นครับ
จะขออนุญาต พี่น้องทั้งสองกำสองฝ่ายด้วยท่านเด้อ หายนะครับ
หายครับ
ออกมองนี้ละ
เบ้นนำชัยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ